ของพรหมจรรย์ เป็นแกนในให้จักรผันอันคมกล้า ตัดราคะโมหะอวิชชา อันเป็นมารขวางหน้าพระโพธิญาณ ด้วยสัจจะอธิษฐานบารมี ทรงพากเพียรเต็มที่อย่างกล้าหาญ ประกอบด้วยพระปัญญาปรีชาชาญ พระก็ทรงชนะมารผ่านโลกี เสด็จสู่สันติวรบท อันเป็นทางหมดจดประเสริฐศรี องค์พระทศพลญาณจอมมุนี จึงทรงเปล่งพระรัศมีรอบวรกาย เป็นฉัพพรรณรังสีที่โอภาส งามวิลาสหกสีมณีฉาย เขียวขาวแดงหงสบาทเหลืองพรรณราย ประภัสสรเลื่อมเป็นสายสลับกัน ยังพิภพที่มืดมนอนธการ ให้สว่างชื่นบานเป็นสุขสันต์ พระสัมมาสัมพุทโธพระองค์นั้น ทรงเป็นยอดภัควันของเรามา นับแต่ทรงดับขันธ์ถึงวันนี้ ได้ 2,500 กว่าปี นานนักหนา เราทั้งหลายมิได้คลายซึ่งศรัทธา ขอสืบทอดยอดศาสนาของพระองค์ ลูกก้มกราบศิโรราบถวายชีวิต ขอพระองค์ทรงพลิกจิตที่ไหลหลง ให้พบพระธรรมที่สว่างอย่างมั่นคง ขอพระองค์รับส่งถึงซึ่งนิพพาน นิพพานปัจจโยโหตุ นิพพานปัจจโยโหตุ นิพพานปัจจโยโหตุเม นิจจัง